าน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวนะคะ อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภในฐานะที่เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีบอกไว้นะคะ บอกว่าโอกาสในบ้านเรามีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุข เรื่องของการท่องเที่ยว รวมถึงอีกประเด็นที่สำคัญการเป็นครัวของโลก เพราะฉะนั้นเราน่าจะฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ไม่ยากนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะเรียนสอบถามแล้ว New Normal หลังจากนี้ต่อไปของเศรษฐกิจและการเมืองในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นในวันนี้มาพูดคุยกัน ซึ่งรายการของเรายังคงเลือกที่จะใช้วิธีการในการติดต่อสื่อสารแบบการเว้นระยะห่างทางสังคม วันนี้จึงเลือกที่จะพูดคุยกันกับคุณสุวัจน์โดยใช้โปรแกรม Zoom นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุวัจน์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะตกลงแล้วณเวลานี้เนี่ยถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะที่เราจะต้องหันมาเริ่มต้นในการฟื้นเศรษฐกิจที่ซบไปจากโควิด -19
ครับก็ถือว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยเหมือนกับว่าเรื่องโควิดเนี่ยเริ่มคลี่คลายนะครับดูจากตัวเลขต่างๆฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ดูเทรนด์ของทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยก็พยายามที่จะเริ่มหันมาฟื้นฟูเศรษฐกิจกันฉะนั้นผมคิดว่า timing ตอนนี้เป็น timing ที่เหมาะสมนะครับที่เราจะต้องเหมือนกับว่าบริหารจัดการเรื่องโควิดสมมุติถ้าโควิดเป็นเรื่องชีวิตเราก็ต้องเอาเรื่องชีวิตก่อนนะครับตอนนี้เหมือนกับทิศทางดีขึ้นเราก็ต้องมาดูเรื่องปากท้องกันฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้ก็เหมาะที่เราจะเริ่มคลายล็อกเริ่มจะมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อที่จะเร่งรัดในเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยเร็วครับ
ค่ะ ค่ะจะฟื้นยังไงให้ได้ผลเร็วที่สุดคะขั้นตอนในการดำเนินการ
ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าขณะนี้เนี่ย ถ้าเกิดบอกว่าเราบอกว่าโควิดครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจนะฮะมันก็ต่างกับทุกครั้งนะครับเราเคยผ่านวิกฤตมาหลายครั้งนะประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ผมอยู่ในการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ที่หนักๆเลยก็ตอนต้มยำกุ้งใช่ไหมแต่ว่าตอนต้มยำกุ้งเนี่ย
40 ค่ะ
เป็นวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ที่เกิดขึ้นข้างบนหมายความเกิดขึ้นกับสถาบันการเงิน
ใช่ค่ะ
นะครับเกิดขึ้นกับคนกลุ่มบนไม่ได้ลงมาข้างล่าง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาวิกฤตตอนสึนามิก็เกิดขึ้นที่เรื่องธุรกิจเรื่องท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
เราก็ผ่านมาได้แต่เที่ยวเนี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นวิกฤตที่ไม่มีความเหลื่อมล้ำเลยเป็นวิกฤตที่ทุกคนได้รับผลกระทบหมดครับทุกระดับทุกอาชีพทั้ง demand ทั้ง
ทุกระดับเลย ค่ะ
supply ไม่ใช่ประเทศหนึ่งประเทศใดเขาบอกว่าโอ้โหวิกฤตครั้งนี้เนี่ยจะไปเทียบกับ The Great Depression เมื่อ 1929 หรือเปล่า ตอนนั้นที่เศรษฐกิจโลกตกต่ำเป็น 10 ปีเลย ว่างงานกันอย่างสหรัฐอเมริกาว่างงานกัน 25% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาเป็น 10 ปีกว่าที่จะคืนกลับมา
อ่า
ฉะนั้นตอนนี้ในเรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่า เราเนี่ยจากนี้ไปเราก็ต้องดูจุดอ่อนจุดแข็งเราอะนะครับ ผมคิดว่าที่ผ่านมาโครงสร้างเศรษฐกิจเราเนี่ยพึ่งต่างชาติเยอะ
ค่ะ
เช่น คุณต้องมาลงทุนนะ คุณต้องซื้อสินค้าผมนะก็คือการส่งออก คุณต้องมาท่องเที่ยวประเทศผมฉะนั้น
ค่ะ
GDP ของประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมขึ้นอยู่การลงทุนถึง 70%
อืม
นะครับ แล้วก็ขึ้นการท่องเที่ยวเกือบ 20 สรุปแล้วเราอยู่ได้ก็คือ 90% ของเศรษฐกิจเราเนี่ยพึ่งพาต่างประเทศ
ค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องดูว่าหลังโควิดเนี่ย ในเมื่อมันมีผลกระทบกันทั่วโลกเนี่ย เขาจะมีเงินมาลงทุนบ้านเราหรือเปล่า หรือเขาจะลงทุนในบ้านเขา
ค่ะ
เขาจะซื้อสินค้าเราหรือเปล่า เขาจะมีเงินมี power of purchase ที่จะซื้อสินค้าไหม เขาจะมีเงินมาเที่ยวไหม ฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่าเมื่อเศรษฐกิจกระทบอย่างนี้เขาคาดการณ์กันนะครับว่า ปีนี้เนี่ย GDP ของโลกจะติดลบ
อืม
อย่างสหรัฐเนี่ยอาจจะลบ5 นะครับ
ค่ะ
อย่าง EU อาจจะลบ7อาจจะมีประเทศเดียวที่ไม่ติดลบก็คือจีน เพราะเขา recover จากโควิดได้เร็ว
ค่ะ
ฉะนั้นก็บอกปีนี้ปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจยังไม่เป็นใจ ฉะนั้นเราก็ต้องมองแล้วว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่เป็นใจเนี่ย การส่งออกก็น่าที่จะติดลบ
ค่ะ
การลงทุนก็ไม่น่าที่จะขยาย การท่องเที่ยวก็คงจะฟื้นตัวลำบากนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมต้องการจะบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเราก็คงจะต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก็คือ คงก็ต้องอยู่มาอยู่ในหลักของการพึ่งพาตนเองอ่ะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ
ค่ะ
เช่นอาจจะต้องมีความเป็นชาตินิยมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนของประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ ช่วยกันลงทุนในประเทศนะครับ ผลิตสินค้ากันในประเทศ Made in Thailand สมัยก่อนเนี่ยเราเคยมีนโยบายอะไรทำไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ
อ่า
หรือไทยเที่ยวไทยเนี่ย
ค่ะ
ความเป็นชาตินิยมเนี่ยจะต้องกลับมาช่วยกันแก้เรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะครับ หรือเราอาจจะต้องปรับลดการใช้จ่ายของประเทศเป็นอย่างจริงจัง
ค่ะ
เพราะในเมื่อเราเห็นแล้วว่า GDP ของโลกติดลบ GDP ของประเทศไทยก็ติดลบ ฉะนั้นดีมานในเรื่องของโครงการใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องมีการทบทวนกัน นะครับ อย่างเช่นตอนนี้มีงบเรื่อง 64 ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีการปรับลดงบประมาณ
ค่ะ
64 ให้ตรงกับสถานการณ์ของประเทศ แล้วก็เอาเงินที่จะต้องใช้กับโครงการใหญ่ๆ ที่เราคิดว่าวันนี้อาจจะชะลอได้เพราะเศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็เอามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ตรงจุดก็คือเอามาช่วยพวกคนชั้นกลาง คนชั้นล่าง
ค่ะ
พวก grassroots พวกรากหญ้าพวกเกษตรกร พวก SME อะไรต่างๆ เหล่านี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเราก็ต้องยอมรับว่าเที่ยวเนี่ยเราก็กู้เงินมาใช้เยอะ
ค่ะ
นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราเข้มแข็งมากเรื่องวินัยการเงินการคลัง เราจะกู้เงินเนี่ยประมาณ 40% ของ GDP แต่เที่ยวนี้ไอ้ 1.9 ล้านล้านนะที่เรามีการกู้เพิ่มเนี่ยมันทำให้ขยายวงเงินกู้เนี่ยไปเกือบ 60% ของ GDP
ค่ะ
ซึ่งเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะขีดเส้นว่าเราจะไม่กู้เกินเท่านี้นะ
ค่ะ
ฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะกู้เงินยากขึ้น
อืม
ยกเว้นว่าเราไปขยายเพดานซึ่งมันอาจจะกระทบต่อเสถียรภาพกระทบต่อ credit rating ฉะนั้นผมคิดว่าต่อไปเนี่ยการลงทุนใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปในเรื่องของ PPP ภาคเอกชนก็มาลงทุนรับลดการลงทุนนะครับแล้วก็มีการประหยัดในเรื่องของโครงการลงทุนใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณสุวัจน์คะนิดนึงแล้วกันคือเงินที่มีอยู่ในเวลานี้จะใช้ยังไงให้มันได้ผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยคนในทุกระดับได้จริงๆอะคะ
ครับคือผมว่าตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะ ดูว่าปัญหาของเศรษฐกิจขณะนี้ถ้าเราแยกกันนะครับเนื่องจากว่ามีได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดมีทั้งข้างบนมีทั้งข้างล่างนะครับฉะนั้นผมคิดว่าลำดับความสำคัญของการดูแลเนี่ยนะครับก็คือคนชั้นล่างซึ่งมีจำนวนมากของประเทศนะฮะก็คือคนกลุ่มที่เป็นเกษตรกรคนกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กนักธุรกิจที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยการช่วยเหลือในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยก็ต้องไปถึงมือเขานะครับแต่ว่าการเยียวยาเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของมาตรการเฉพาะหน้านะครับแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศกันอย่างจริงจัง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับซึ่งผมมองว่าในเรื่องของโอกาสของประเทศไทยเนี่ยบางทีเรามีวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่อยากให้เราแบบว่าพอวิกฤตแล้วเรากลัวหรือเราท้อถอยนะครับเราทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยเราก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นผมยกตัวอย่างอย่างตอนต้มยำกุ้งอะนะ
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นเกิดวิกฤตเกิดขึ้นสถาบันการเงินแย่เลยนะ
อืม
เราก็ถือโอกาสปรับสถาบันการเงินปรับรูปแบบปรับทำค้ำประกันวงเงินสินเชื่อต่างๆจนเดี๋ยวนี้สถาบันการเงินเข้มแข็งเที่ยวนี้นะครับที่เกิดเรื่องของโควิดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสถาบันการเงินไม่เข้มแข็งเนี่ยไปกันใหญ่เลยนะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ธุรกิจใหญ่ๆอยู่ได้เพราะ ธนาคารบอกอ้าวไม่ต้องเก็บดอกเบี้ยเว้นไปเลย6 เดือนปีหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องคืนเงินต้นยังมีซอฟท์โลนให้อีกนี่ก็คือว่าเราเรียนรู้จากวิกฤตแล้วก็มาทำให้เราปรับปรุงเรื่องภายในของเราทำให้เข้มแข็งฉะนั้นเที่ยวเนี้ยผมก็มองนะครับว่าท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสที่สำคัญของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ครับอันแรกเลยนะที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ วันเนี้ย คนก็จะชมประเทศไทยเยอะชมคนไทยเยอะว่าเราเนี่ยมีความร่วมมือกัน
สาธารณสุข อืม
นะครับทางด้านสาธารณสุขนะครับเหมือนกับว่าโอ้เคสต่างๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับว่าน้อยมากนะครับในลำดับต้นๆของประเทศนะครับของโลกเลยฉะนั้นเขามองว่าเนี่ยแสดงว่าพื้นฐานสาธารณสุขของประเทศไทยเข้มแข็งวันนี้ทุกคนก็จะมองเมืองไทยอย่างเนี้ย
ค่ะ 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 อืม
ว่าเคยมองยังไงก็แล้วแต่เถอะนะแต่มีสิ่งที่มองเพิ่มขึ้นอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเมืองไทยเนี่ยเขามีระบบสาธารณสุขเข้มแข็งนะผมว่าอันเนี้ยเป็นจุดแข็งเลยนะครับผมนึกถึงตอนสึนามิที่ภูเก็ตนะตอนนั้นเราก็บอกเราแย่นะเกิดสึนามิแต่ปรากฏว่าภาพที่คนไทยเนี่ย
ค่ะ
ไปนักท่องเที่ยวนะครับไปมีน้ำใจให้เขาเนี่ยกลับเป็นจุดแข็งทำให้ภูเก็ตกลับมาทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยกลับมาเพราะวิกฤตตอนสึนามินะ
ฟื้นขึ้นมา อืม
ฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเราจะเอาวิกฤตที่คนทั้งโลกเห็นแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยผ่านวิกฤตตัวนี้มาได้เพราะระบบสาธารณสุขเขาเข้มแข็งเอามาเป็นจุดขายเลยเอามาเป็น
ค่ะ
marketing ของประเทศเพราะอะไรเพราะวันนี้สมมุติเราบอกคนจะมาลงทุนคนจะมาท่องเที่ยว ผมคิดว่าจากวันนี้นะทุกคนจะมี factor องค์ประกอบเพิ่มขึ้นของการตัดสินใจว่าเอ๊ะไปเที่ยวแล้วปลอดภัยหรือเปล่าเมื่อก่อนเราบอกว่าไปเที่ยวนะแล้วปลอดภัยจากเรื่อง
ค่ะ
crime นะครับเรื่องการปล้นการจี้การทำร้ายชีวิตแต่วันนี้ทุกคนบอกเอ๊ะเขามีระบบสาธารณสุขป่ะเขาดูแลโรคระบาดดีไหมโรคภัยไข้เจ็บเขาดูแลดีไหม
ค่ะ
นักลงทุนก็เหมือนกันเขาไม่ได้มองแค่ภาษี BOI เราก็ได้ยกเว้นแต่เขาบอกว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยเข้มแข็งไหมฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้นะจุดแข็งของประเทศไทยอย่างหนึ่งที่เราจะต้องนำมาใช้และจะต้องเติมด้วย
ค่ะ
นะครับเอามาใช้คือบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองปลอดภัยเป็นเมืองสุขภาพของโลกเป็น Wellness Center ของโลกเป็น World Health Hub ของโลกเป็นเมืองที่มีระบบสาธารณสุขเข้มแข็งถ้าเกิดเราลงทุนเสริมนะครับในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเมื่อก่อนเนี่ยเรามองโครงสร้างพื้นฐานเราก็ไปมอง
ค่ะ
5G มองรถไฟความเร็วสูงมองสนามบินนะครับมองท่าเรือแต่วันนี้ต้องมองว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่จะสร้างจุดแข็งในประเทศไทยก็คือทางด้านสาธารณสุขแล้วตัวนี้ มาเป็นจุดขายมาลงทุนเมืองไทยไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ
ปลอดภัยจากโรคระบาดมาลงทุนไม่ต้องห่วงครับเรื่องสุขภาพผมดูแลมาเที่ยวเมืองไทยก็ปลอดภัยจากโรคระบาดผมว่าอันนี้เป็นจุดแข็ง
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ
ฉะนั้นถ้าเอาตัวนี้นะครับ
ท่องเที่ยวสุขภาพและ long stay เนาะที่น่าจะอยู่ได้ในระยะยาวหลังจากนี้ต่อไปสำหรับประเทศไทย
ผมว่าได้เลยนะครับสมมุติว่าเราจะได้อีก segment หนึ่งของการท่องเที่ยวเลยเมื่อก่อนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเที่ยวทั่วๆไปใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มาเที่ยวเมืองไทยเหมือนกับมาเที่ยวอุตสาหกรรมบริการทางด้านสุขภาพนะครับมาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อ่า
health tour นะครับมาเรื่อง
ค่ะ
wellness นะครับแล้วก็คนที่มาเที่ยวเมืองไทยวันนี้ถ้าเราสามารถจะจัด segment ว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งเลยนะครับ high-end ไปเลยนะครับมาเมืองไทยเนี่ยเป็นตลาด high-end แล้วเห็นไหมครับในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยเราจะได้ยินข่าวดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติ
ค่ะ
น้ำทะเลใส
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะคุณสุวัจน์ค่ะขออนุญาตนิดนึงเผอิญว่าช่วงเวลาของรายการวันนี้หมดแล้วขออนุญาตเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะมีการต่อ2
นะครับตอนนี้
3 4ในเรื่องของท่องเที่ยวรวมถึงในเรื่องของครัวของโลกในเรื่องอาหารต่อนะคะวันนี้ขอบพระคุณจริงๆค่ะเวลาหมดแล้วคุณสุวัจน์ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุยกันต่อค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับได้ครับครับขอบพระคุณครับครับ